รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของพุทธปัญญาภิรมย์กับช่วงเวลาดีๆของครอบครัวที่จะได้รับธรรมะในเช้าวันใหม่กันอย่างพร้อมหน้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีสาระธรรมน่าสนใจว่าด้วยเรื่องของรีไซเคิลชีวิต โดยท่านเจ้าคุณพระราชวัชรบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ มาให้ได้ลองรับชมรับฟังกันในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
สังคมที่เต็มไปด้วยการอิจฉาริษยา เราจะแก้ไขยังไง เราจะรีไซเคิลอย่างไร ใครที่อิจฉา ไฟจะไหม้ตา เพราะอะไร อิจฉาแล้ว ตาร้อน ไฟไหม้ตาแล้วยังไม่พอนะ อีกามาเหยียบหน้าอีก หน้าเต็มไปด้วยรอย ตีนกา โอ้ อิจฉาเป็นอย่างนี้เองหรือ ถ้าเราไม่อิจฉาล่ะ มุทิตา แสดงความยินดี โอ้ เขาเก่ง แสดงว่าชาติที่แล้วเนี่ย เขารักษาศีลข้อที่ห้าเอาไว้ดี ชาตินี้ขยันอ่านขยันเรียนขยันฝึกฝนก็เป็นคนเก่ง โอ้ย ทำไมเขาเฮงเขาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมด อ๋อ ชาติที่แล้วก็ทำทานกุศลไว้ดี ชาตินี้ก็ขยันดี ทำไมเขาสวยล่ะ โอ้ย ชาติที่แล้วก็ข่มโทสะ เอาเสื้อผ้าไปทำบุญ เอาจีวรไปทำบุญ ชาตินี้ก็ข่มโทข่มโทสะด้วย เอาเสื้อผ้าจีวรไปทำบุญด้วย ผิวเขาจึงสวย อ่ะ ทำไมเขา ทำไมเขารวยล่ะ อ๋อ ทานกุศลชาติแล้วก็ทำไว้ดี แล้วก็ขยันด้วยในชาตินี้ นะฮะ เขาเก่ง เขาเฮง เขาดี นะ เขาสวย เขาเอาทุกอย่างที่สิ่งที่เขาดีทั้งหมดเนี่ย มันมาจากไหนล่ะ อดีตเหตุกับปัจจุบันเหตุ คนจู่ๆไม่ได้รวยนะ อดีตเหตุไม่มี ปัจจุบันเหตุไม่มี อดีตเหตุทานกุศล ปัจจุบันเหตุก็ขยันทำมาหากิน แล้วก็มีความรู้ แล้วก็มีหลายๆอย่าง ก็ทำให้เขารวย อ๋อ อดีตเหตุปัจจัยก็สร้างไว้ดี ปัจจุบันเขาจึงได้รับผลดีๆ พอเห็นผลดีๆอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มาจากอดีตเหตุปัจจุบันผลก็แสดงความยินดีกับความรวยของผู้อื่น แสดงความยินดีกับความสวยของผู้อื่น แสดงความยินดีกับความเฮงของผู้อื่น แสดงความยินดีกับความเก่งของผู้อื่น คนเราทำไมเก่งนะ แสดงว่าชาติที่แล้วเนี่ยรักษาศีลข้อที่ห้าไว้ดี ชาติปัจจุบันก็ขยันหาความรู้ขยันฝึกฝนขยันพัฒนาตน อดีตเหตุศีลข้อที่ห้า ปัจจุบันเหตุข้อที่ห้าก็ยังรักษาอยู่แล้วขยันหาความรู้ โอ้ ก็กลายเป็นคนเก่งขึ้นมา อ๋อ อดีตเหตุกับปัจจุบันเหตุก็สร้างไว้ดี ปัจจุบันผลเขาจึงได้รับผลดีๆ เราไม่ต้องเก่งเท่าเขา เราก็มีความสุขเท่าคนเก่ง เพราะเราแสดงมุทิตาพรหมวิหาร แสดงความยินดี เราไม่ต้องสวยเท่าเขา แต่มีความสุขเท่ากับคนสวยนั่นแหละ ทำไมล่ะ โอ้ อดีตเหตุก็สร้างไว้ดี ปัจจุบันเหตุก็สร้างไว้ดี ชาตินี้จึงสวย ก็อนุโมทนาสาธุ เราก็มีความสุขเท่ากับคนนั้น หรือคนรวย รวยมากๆเลย เราไม่ต้องรวยเท่าเขาหรอก เพียงแค่ยินดีกับเหตุปัจจัยที่เขามี เช่น อดีตเหตุเขาทำทานไว้ดี ปัจจุบันเขาก็ขยันดี ประกอบอาชีพดี ปัจจุบันเขาก็รวย อ๋อ เราก็แสดงความยินดีพอใจคือมุทิตาพรหมวิหาร เราก็มีความสุขเท่ากับคนที่เขารวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีดีอะไรในอดีตและปัจจุบัน เราก็แสดงความยินดีในเหตุปัจจัยที่เขามีนั้น ก็จะมีความสุข มีความเจริญ อันนี้มีความสำคัญมากๆ ในส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาการที่อิจฉาริษยามันจะหาย แล้วก็บางทีถ้าเราไม่เจริญมุทิตาล่ะ สังคมก็บอกว่าทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่รู้จักการเจริญมุทิตาพรหมวิหาร ถ้าเจริญมุทิตาพรหมวิหารเป็นเนี่ย จะดีขนาดไหน ก็ไม่มีใครบอกว่าดีเกิน หรือไม่มีใครบอกว่าโอ้ยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน คำนี้จะไม่เกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นอดีตเหตุปัจจุบันเหตุสร้างไว้หมดเลย พอสร้างไว้หมดแล้ว ความสำเร็จนะ ปัจจุบันที่เราเห็นก็ดูไปที่เหตุ แล้วก็การอิจฉาริษยาจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จด้านไหน เราเพียงมองอดีตเหตุ ปัจจุบันเหตุ แล้วก็ปัจจุบันผล แล้วก็แสดงมุทิตาพรหมวิหาร เพียงเท่านี้แหละ การแข่งแย่งกันก็จะไม่เกิด การเลื่อยเก้าอี้กันก็จะไม่เกิด แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจะไม่เกิด เพราะอะไร ทุกคนเจริญมุทิตาหมด อู้ แสดงก็สร้างเหตุปัจจัยดี อนุโมทนาสาธุนะ ขอ มุทิตาพรหมวิหารคืออะไร ทรัพย์สมบัติของเขาจงอย่าพินาศไป ของดีๆของเขาจงอย่าหายไป ความสุขที่เขามีอยู่จงอย่าหายไป ความร่ำรวยของเขามีอยู่จงอย่าหายไป คือยินดีกับสิ่งที่เขามี และขอให้สิ่งที่เขามีจงอยู่ต่อไปอย่าได้หายไป เพียงเท่านี้แหละ สังคมจะไม่มีการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน และทุกคนจะช่วยกันยกย่องคนดีคนเด่นคนยิ่งดียิ่งเด่นยิ่งดี เราชอบแค่ good better ก็รู้สึกว่า the best เรากลับไม่พอใจแล้ว ใครจะมา best ใครจะมาดีที่สุด เรากลับไม่ชอบ ทั้งที่มันมี good better best เพราะฉะนั้นนะต้องส่งเสริม คนดีก็ต้องส่งเสริม คนที่ดีกว่ายิ่งต้องส่งเสริม คนที่ดีสุดควรส่งเสริมให้ถึงที่สุด ด้วยการแสดงมุทิตาพรหมวิหาร นะถ้ามุทิตาพรหมวิหารเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเออใครทำดีแล้วทุกคนก็จะส่งเสริมสนับสนุนยินดีด้วยใครทำดีก็ทุกคนจะส่งส่งเสริมสนับสนุนยินดีด้วยถ้าอย่างเงี้ยไปตรงไหนก็ตามมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญอันนี้สำคัญมากๆนะการที่มองเห็นคนนะแล้วทำความดีแล้วประสบความสำเร็จเราแค่แสดงมุทิตาพรหมวิหารเท่านั้นเราสามารถรีไซเคิลความอิจฉาริษยาออกจากใจของเรา ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะไปทางไหน โอ้เนาะ ประเทศนี้เจริญโอ้แสดงว่าเหตุก็สร้างไว้ดีสาธุ เรายังไม่เจริญเท่าเขาหรอกแต่มีความสุขเท่ากับคนที่เจริญเพราะเรา เจริญมุทิตาพรหมวิหารไม่มีการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันอันนี้สำคัญมากนะในสังคมนะที่เรียกว่าต้องแข่งขันเนาะ ต้องทำงานแข่งกับเวลาต้องทำการแข่งกับคนนู้นต้องทำงานแข่งกับคนนี้แข่งไปแข่งมาแล้วเราแข่งเราไปไหวไหมล่ะ ถ้าเรามีมุทิตาพรหมวิหารไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ถ้าไม่มีมุทิตาพรหมวิหารปุ๊บเนี่ยทำไปสักพักหนึ่งเขาก็จะมาบอกว่าอย่าทำดีมากนะ เป็นไงดีมากเป็นไงมันดีเกินไปดีเกินไปแล้วเป็นไงล่ะเดี๋ยวพวกจะอิจฉาเดี๋ยวพวกจะหมั่นไส้เดี๋ยวพวกจะตัดแข้งตัดขานะฮะแต่ถ้าเราเจริญมุทิตาพรหมวิหารล่ะโอ้ดีนะดีแล้วนะต้องดีกว่านี้อีกต้องดีที่สุดให้ได้ดีคือมีศีลดีกว่าคือมีสมาธิดีที่สุดคือมีปัญญา ดีทุกคนมีศีลเสมอกันเลยดีกว่าทุกคนมีสมาธิถ้วนหน้าดีที่สุดทุกคนมีปัญญาแก้ปัญหาได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมดีให้ได้ ดีกว่าต้องสร้างให้เกิดดีที่สุดต้องมีให้ได้ ทักษะดีจะไม่มีการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันนะเพราะนั้นก็เจริญมุทิตาพรหมวิหาร ก็สิ่งแรกเลย คนที่รวยแล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปทรัพย์สมบัติของเขาจงอย่าพินาศไปคนที่สวยแล้วขอให้สวยยิ่งขึ้นไปนางของความสวยจงอยู่ถาวรเหมือนกับนางวิสาขาเป็นต้นคนที่เก่งแล้วขอให้เก่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ คนที่เฮงแล้วขอให้เฮงยิ่งขึ้นไปสิ่งที่เขาได้แล้วมีแล้วจงอย่าพินาศไปจงอยู่กับเขาจนกว่าจะจากโลกนี้ไปก็คือเจริญมุทิตาพรหมวิหารในลักษณะอย่างนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อะไรตอนนี้หวังว่าคงจะรีไซเคิลความอิจฉาออกได้เนาะ นะพอรีไซเคิลความอิจฉาออกได้ไปทางไหนใครดีโอ้ยดีใครดีกว่าโอ้ยสาธุใครดีสุดโอ้ยสุดยอดเลยอนุโมทนาสาธุนั่นแหละ การทำงานอะไรก็ไม่อึดอัดใจ บางทีทำดีแล้ว ก้าวหน้าหรือ ก้าวหน้าไปกว่าคนอื่นเกิดอะไรขึ้น บางคนก็ระแวงเอ๊ะเราทำดีขนาดนี้แล้วใครจะมาว่าอะไรเราหรือใครจะมาตัดแข้งตัดขาหรือมาเฮ็ดเล่นงานอะไรเราหรือเปล่าเราก็คิดระแวงไปทั่วแต่พอเจริญมุทิตาพรหมวิหารปุ๊บไม่มีเลย ทำดีอย่างสบายใจและก็ประสบความสำเร็จก็สบายใจอันนั้นคือรีไซเคิลความอิจฉาริษยาออกจากใจของเรา ถ้าออกได้วันนี้ไปข้างนอก สบายใจเฉิบเลย ทำไมล่ะ มองไปทางไหนไม่ไม่คิดเลยใครจะดีกว่าจะเก่งกว่าจะเฮงกว่าจะรวยกว่าจะสวยกว่า เราแค่มุทิตาพรหมวิหารมุทิตาพรหมวิหารมุทิตาพรหมวิหาร congratulation แสดงความยินดีแสดงความยินดีพอแสดงความยินดีเสร็จทุกอย่างมันจะขยับไปข้างหน้าต่อ แล้วทุกคนจะเกิดพลังเกิดกำลังใจในการทำงานต่อไป อันนี้ก็คือรีไซเคิลความอิจฉาออกจากชีวิตของเรา ความขี้สงสัย หวาดระแวงขี้สงสัยนู่นขี้สงสัยนี้ ทำไมเราเป็นขี้สงสัยเออเกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละความขี้สงสัยบางทีคนอื่นเกิดอะไรรำคาญ อันนู้นก็ถามอันนี้ก็ถามอันนี้ก็สงสัยอันนี้ก็สงสัยกลายเป็นคนจู้จี้จุกจิกนะเป็นคนน่ารำคาญนะทำไงดีล่ะ เออเราเป็นขี้สงสัยเป็นคนจู้จี้จุกจิกเป็นคนน่ารำคาญอ่ะก็จัดการเลยนะจัดการยังไงรีไซเคิล อาการวิจิกิจฉาหรือขี้สงสัยขี้ระแวงเนี่ยจัดการออกไปด้วยการฟังการถามการสนทนา ฟังมากๆสมัยก่อนไม่มีหนังสือต้องได้ความรู้จากการฟังอ่านมากๆสมัยนี้มีหนังสือเยอะแยะเลยอ่านเสร็จพยายามถามพยายามสนทนาอ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้อ๋อนี่เป็นอย่างนี้อ๋อนี่เป็นอย่างนี้อ่านมากฟังมากถามมากสนทนามากขี้สงสัยขี้ระแวงหายเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นคนขี้สงสัยขี้ระแวงอีกต่อไปถ้าขยันอ่านขยันถามขยันสนทนา วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยจะหายไปขี้ระแวงจะหายไป ไม่ฟังหรอกไม่ไม่อ่านหรอกไม่ถามหรอกมองก็รู้แต่มองก็รู้เนี่ยตาเนื้อ ถูกหลอกได้ถูกอะไรหลอกสุภสัญญาวิปลาสนะสุขสัญญาวิปลาสนิจจสัญญาวิปลาสอัตตสัญญาวิปลาสถ้ามองด้วยตาเนื้อเนี่ยจะถูกวิปลาสทั้งสี่หลอก แต่ถ้ามองด้วยตาปัญญาล่ะวิปลาสจะไม่หลอกลวงเพราะฉะนั้นดีที่สุด สงสัยให้ถามแล้วก็สนทนาแล้วก็อ่านอ่านฟังถามสนทนาหาข้อมูลให้สมบูรณ์ความระแวงความสงสัยนะที่กัดกินใจของเรากลายเป็นคนระแวงนู่นระแวงนี้สงสัยจนกระทั่งหวาดระแวงอันนี้ก็จะหายไปรีไซเคิลได้นะนะความระแวงความสงสัยที่เกาะกินใจของเราทำไมสงสัยเพื่อนบ้านเป็นอย่างนี้ทำไมระแวงเพื่อนบ้านเป็นอย่างนี้ทำไมระแวงคนนู้นเป็นอย่างนี้ทำไมมันระแวงไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นก็นั่นแหละ อ่านน้อยฟังน้อยสนทนาน้อยถามน้อยอ่านมากๆฟังมากๆถามมากๆสนทนามากอาการหวาดระแวงหายหมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้รีไซเคิลออกจากใจของเรา หาจุดบอดหาจุดด้อยในชีวิตของเราแล้วก็มาดูแล้วจัดการรีไซเคิลออกไปรีไซเคิลออกไป ไอ้ตัวที่จะรีไซเคิลได้เดี๋ยวจะบอกตัวไหนที่มันตัวรีไซเคิลได้จริงๆอันนี้คือบอกอ่าถ้า คิดโมโหนะใช้ขันติเมตตานะแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะมันมีตัว keyword อยู่ตัวหนึ่งตัวจัดการรีไซเคิลได้ทุกอย่าง all in one แต่ตอนนี้ all in one จะบอกเป็นตัวสุดท้าย เอาบอกเฉพาะทาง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 ก่อน อ่าเฉพาะทางถ้าเกิดโทสะขึ้นมาขี้หงุดหงิดขึ้นมาขันติและเมตตาขันติและเมตตาฝึกบ่อยๆนะถ้าฝึกอ่าขี้หลงขี้ลืมล่ะอ่ะขี้หลงขี้ลืมขี้หลงขี้ลืมก็ ทำไงเราเป็นคนขี้หลงขี้ลืมโอ้แสดงว่าอดีตเหตุเนี่ยศีลข้อที่ห้าก็รักษาไว้ไม่ดี ปัจจุบันล่ะ การเจริญสติไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยฝึกการเจริญสติเอ๊ะสติแปลว่าอะไรสติระลึกได้ถ้าระลึกได้ก็แสดงว่าไม่หลงไม่ลืมใช่ จะทำยังไงล่ะเจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ไปไม่ถึงพุทธานุสติก็ได้ธัมมานุสติก็ได้สังฆานุสติก็ได้จาคานุสติก็ได้ศีลานุสติก็ได้เทวตานุสติก็ได้อุปสมานุสติก็ได้อ่ามรณานุสติก็ได้อานาปานสติก็ได้อนุสติทั้งสิบ ทำให้เราไม่หลงไม่ลืมถ้าดีกว่าอนุสติทั้งสิบคือสติปัฏฐานสี่กายเวทนากายกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่ก็ได้ทำให้เราไม่หลงไม่ลืม ถ้าเราขี้หลงขี้ลืม ทำอย่างไรดี พื้นฐานง่ายๆเลยก็ฝึกจำสัจจำคือสัญญาสติระลึกได้ จำด้วยสัญญาจะช่วยเสริมให้สติรู้ระลึกรู้ด้วยสติจะเข้มแข็งถ้าตัวจำด้วยสัญญามาส่งเสริมแต่ถ้าการฝึกสติโดยตรงล่ะการเจริญอนุสติสิบก็ดีการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ดีช่วยให้ระลึกได้อยู่ตลอดเวลาความจำก็มั่นคงสติกับสัญญาสัญญาจำได้สติระลึกได้สติกับสัญญาเนี่ยถ้าเชื่อมต่อไปบ่อยก็ทำให้มีสมาธิและทำให้เกิดปัญญาเพราะนั้นการขี้หลงขี้ลืมก็จะไม่เกิด นะครับเพราะนั้นสิ่งแรกเลยทำอย่างไรที่เราจะหลงลืมน้อยที่สุด ฝึกจำฝึกใช้สติระลึกรู้รับรู้ระลึกรู้อยู่บ่อยๆทบทวนอยู่บ่อยๆการหลงการลืมก็จะหายไปนะเพราะฉะนั้นคนที่ขี้หลงขี้ลืมถ้าเป็นกรรมฐานล่ะถ้าเป็นกรรมฐานเนี่ยก็ให้ใช้อานาปานสติกรรมฐานเป็นหลัก ถ้าศีลล่ะก็ศีลข้อที่ห้าเป็นหลักนะถ้าปัญญาล่ะปัญญาในสติปัฏฐานสี่เป็นหลักขี้หลงขี้ลืมก็จะหายเพราะฉะนั้นจุดขี้หลงขี้ลืมซึ่งมากัดกินชีวิตของเราเนี่ยรีไซเคิลออกไปเอาด้วยศีลก็เน้นศีลข้อที่ห้าเอาด้วยสมาธิก็อนุสติสิบเน้นเฉพาะอานาปานสติข้อสุดท้าย แล้วก็สติที่สูงสุดก็คือสติที่ตั้งอยู่กับเนื้อกับตัว สติตั้งอยู่กับเนื้อกับตัวคือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาอันนั้นคือสติที่อยู่กับเนื้อกับตัวทำให้เราหายจากความเป็นคนขี้หลงขี้ลืมสติของเราก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นอันนี้สำคัญมากๆก็อยากจะฝากด้วยเนาะถ้าเราเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจะรีไซเคิลได้อย่างไร ก็ใช้สัญญามาเป็นตัวกระตุ้น แล้วก็อนุสติทั้งสิบโดยเฉพาะอนุสติข้อสุดท้ายคืออานาปานสติแล้วขยับไปที่สติปัฏฐานสี่นั่นคือสุดยอดเลยอาการหลงอาการลืมหลงบางทีหลง จนกระทั่งทำอะไรไม่ถูกหลงลืมมากๆนั่นก็คือเรื่องของสติมันอ่อนแอนะเพราะนั้นก็รีไซเคิลออกไปซะอาการหลงอาการลืมเนี่ยเอาตัวสัญญาเข้ามาช่วย อ้าวก็สัญญาอนิจจาความจำก็ไม่เที่ยงอ่ะทำไงดี ก็ทำยังไงให้มันคุ้นชินความจำมันก็จะเริ่มสะสมสะสมหลังจากนั้นก็เจริญสติเข้าไปเสริม นะสติระลึกอยู่บ่อยๆความจำก็เข้มแข็งขึ้นการขี้หลงขี้ลืมก็ลดลงลดลงตามลำดับโดยเฉพาะศีลข้อที่ห้ามาช่วยแล้วก็อานาปานสติมาเสริมสติปัฏฐานสี่เข้ามากระชับให้ความขี้หลงขี้ลืมเนี่ยหายไปอย่างถาวรอันนี้ก็คือรีไซเคิลสิ่งตรงนี้ออกจากจิตใจของเราอะไรที่ไม่ดีเนี่ยรีไซเคิลออกไปอันนี้ก็คือรีไซเคิลเฉพาะทางนะอ่ะมีอะไรบ้างขี้หลงขี้ลืมขี้เหนียวขี้อิจฉาขี้เกียจ อืมขี้เกียจเนาะอยากรวยแต่ขี้เกียจ อยากเก่งก็ขี้เกียจเรียนอยากรวยก็ขี้เกียจทำงานนะอยากร่างกายแข็งแรงก็ขี้เกียจออกกำลังกายไอ้ตัวขี้เกียจเนี่ยมันเข้าไปทุกที่เลยนะ เอออยากมีร่างกายแข็งแรงขี้เกียจเดินขี้เกียจขี้เกียจออกกำลังกายอยากมีเงินใช้แต่ขี้เกียจทำงาน อยากมีความสุขแต่ขี้เกียจไปสู้กับความทุกข์ไอ้ตัวขี้เกียจเนี่ยมันเข้าไปทุกช่องทุกคนทุกแห่งมันทำให้ชีวิตของเราตกลงตกลงตกลงจะรีไซเคิลมันออกยังไง มองเห็นโทษของความขี้เกียจ โอ้โทษของความขี้เกียจโน่นที่ไหนล่ะ นรกเอ่ยเปรตเอ่ยอสุรกายเอ่ยสัตว์เดรัจฉานเอ่ยอบายทั้งสี่เป็นที่ไป ถ้าขี้เกียจมากๆเนี่ย อบายทั้งสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั่นเป็นที่ไป ถ้าตรงข้ามขี้เกียจล่ะขยันนู่นสูงสุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รองลงมาล่ะพระปัจเจกพุทธเจ้ารองลงมาล่ะพระอรหันต์รองลงมาพระอนาคามีรองลงมาพระสกทาคามีรองลงมาพระโสดาบันรองลงมาพระเจ้าจักรพรรดิรองลงมาพระราชารองลงมามหาเศรษฐี อันนั้นคือผมก็เป็นเศรษฐีก็ไม่ใช่เพราะความขี้เกียจนะเพราะความขยัน มองเห็นโทษของความขี้เกียจคืออบายทั้งสี่มองเห็นคุณของความขยันคือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามองเห็นโทษของความขี้เกียจต้องโอ้ขี้เกียจแล้วเนี่ยไปไหนไม่ใช่ขี้เกียจสันหลังยาวแล้วไปแค่นู้นแค่นี้นะมันไปอบายทั้งสี่นั่นคือที่ไปคนเกียจถ้าขยันล่ะขยันตั้งแต่มหาเศรษฐีจนกระทั่งถึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเพราะความขยันเพราะฉะนั้นเราต้องรีไซเคิลความขี้เกียจออกความขี้เกียจออกมีครั้งหนึ่งนะ พระอินทร์สั่งให้มาตลีเทพบุตร มาตลี ไปเตรียมจัดรถ พระอินทร์จะออกไปตรวจงาน มาตลีเทพบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทพ พระองค์เนี่ยเป็นพระอินทร์ เป็นเทวดา มาเกิดเป็นเทวดาทั้งทีทำไมไม่หาความสุขอยู่บนสวรรค์บนวิมานไปตรวจงานให้มันเหน็ดเหนื่อยทำไม <laughs> มาตลีเทพบุตรขี้เกียจจัดรถ ขี้เกียจจัดราชรถให้พระอินทร์ พระอินทร์ก็ถามมาตลี ไปเกิดในภพภูมิไหนบ้างที่ไม่เหนื่อย บอกเรามาสิ เราจะไปเกิดตรงนั้น มาตลีเทพบุตร <laughs> ถ้าอย่างนั้น <laughs> ข้าพระองค์ก็จะไปจัดเตรียมรถเดี๋ยวนี้แหละพระเจ้าค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือแค่จัดเตรียมรถให้พระอินทร์เนี่ยที่จะไปตรวจงานนู้นตรวจงานนี้เนี่ยมาตลีก็บอกว่ามาเป็นเทวดาอยู่ทั้งทีเป็นจอมเทวดาเป็นพระอินทร์เนี่ยเป็นจอมแห่งเทศเนี่ยทำไมไม่หาความสุข ทำไมไปตรวจงานต้องทำไมต้องไปเหน็ดไปเหนื่อยอย่างนี้ นางพระอินทร์ถามมาตลีบอกหาที่ตอบไม่ได้เกิดในภพภูมิไหนบ้างที่ไม่ต้องเหนื่อยบอกเรามาเราจะไปภพภูมินั้น เหนื่อยในมนุษย์ขอพัก ขอพักเหนื่อยได้ขอหยุดพักได้ลาพักป่วยลาพักอ่าร้อนลาพักโน้นลาพักนี้ลาพักกิจเนี่ยลาได้เลย ไปนรกดิ ลาพักได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องถึงนรกหรอกไปในห้องขัง ข้าแต่ศาล <laughs> ข้าพเจ้าไม่ต้องติดคุกได้ไหมลาพักคุกไม่ได้อีก ไม่ต้องถึงนรกเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรอกไม่มีโอกาสพักเหนื่อย มนุษย์ลาพักได้เทวดาก็พักได้พรหมก็พักได้แต่สัตว์ในอบายทั้งสี่ไม่มีสิทธิ์ลาพักเหนื่อยไม่มีสิทธิ์ลาพักร้อน เพราะฉะนั้นในอบายทั้งสี่โอ้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายลงนรกไม่มีโอกาสลาพักร้อนเหนื่อยก็ไม่มีสิทธิ์หยุดแต่มนุษย์พักเหนื่อยได้พักร้อนได้พักนู้นพักนี้ได้เทวดาล่ะพักได้มากกว่านี้อีกแต่มีที่ไหนบ้างที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตลีเทพบุตรรู้อย่างนี้แล้วก็เลยจัดเตรียมรถให้กับพระอินทร์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้ารู้โอ้ถ้าเราขี้เกียจขึ้นมาเนี่ยนึกถึงอะไรนึกถึงอบายทั้งสี่ที่เราจะต้องไป ถ้าเราไม่ขี้เกียจล่ะนึกถึงนู่นสิ่งแรกเลยมหาเศรษฐีสูงสุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นพุทธเจ้าแล้วขี้เกียจก็เป็นไม่ได้จะเป็นมหาเศรษฐีขี้เกียจก็เป็นไม่ได้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิขี้เกียจก็เป็นไม่ได้จะเป็นพระราชาขี้เกียจก็ไม่ได้แต่สัตว์ในอบายทั้งสี่นรกเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานล่ะเป็นได้เพราะความขี้เกียจ เพราะฉะนั้นมองเห็นสูงสุดมองเห็นต่ำสุดแล้วเราจะขี้เกียจไปทำไมล่ะ นอนอยู่เฉยๆนอนเฉยๆตายได้โมหะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ถูกลอตเตอรี่หรอกตายด้วยโลภะไปเป็นเปรต นอนอยู่เฉยๆซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกใจเกิดโทสะลงนรก <laughs> ก็ทิฏฐิมานะอุ้ยเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวรัฐบาลก็เลี้ยงเราอ่ะเกิดทิฏฐิเกิดมานะตายไปแล้วอสุรกาย เพราะฉะนั้นน่ะตายด้วยความโลภก็เป็นเปรตตายด้วยความโกรธลงนรกตายด้วยความหลงเป็นสัตว์เดรัจฉานตายด้วยทิฏฐิมานะเป็นอสุรกาย เพราะฉะนั้นถ้าเราขยันล่ะนรกก็ไม่ต้องเป็นเปรตก็ไม่ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต้องเป็นอสุรกายก็ไม่ต้องเป็นอยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แค่รักษาศีลห้าต่อ อย่าเป็นเทวดาเทวดาถ้าไม่ต้องเลือกชั้นนะเอาแค่สวรรค์ชั้นไหนก็ได้รักษาศีลห้านี่แหละกับให้ทานรักษาศีลบางอย่างก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ได้แต่ถ้าอยากเลือกสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้อ่ะทำไงดีศีลแปด สวรรค์เลือกชั้นได้จะไปชั้นไหนก็เลือกได้เลยถ้าศีลแปดถ้าศีลห้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์สวรรค์เลือกชั้นแต่เป็นมีสิทธิ์เป็นเทวดาได้
เช้าวันพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้วิธีรีไซเคิลชีวิตกันต่อนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะได้เวลามาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งได้นำคำศัพท์ธรรมะภาษาจีนในเรื่องของอกุศลมูลสามมาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกันดูสักนิดค่ะ อกุศลมูลสามหรือต้นตอของความชั่ว ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่าซานเออเต่าซานเออเต่า ซึ่งประกอบไปด้วย โลภะ หรือความอยากได้ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ท่าน ท่าน โทสะ หรือความคิดประทุษร้าย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เชิน เชิน และโมหะ หรือความหลง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ชื่อ ชื่อ มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ อกุศลมูลสามหรือต้นตอของความชั่ว ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซานเออเต่า ซานเออเต่า ซึ่งประกอบไปด้วย โลภะ หรือความอยากได้ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ท่าน ท่าน โทสะ หรือความคิดประทุษร้าย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เชิน เชิน และโมหะ หรือความหลง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ชื่อ ชื่อ นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากจะให้เรานำมาฝากกันก็สามารถสื่อสารกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะสนใจเรื่องราวของธรรมะในหัวข้อใดหรือรูปแบบกิจกรรมแบบไหน ก็อย่าลืมสื่อสารให้เราได้ทราบบ้างนะคะ จะได้คัดสรรได้อย่างถูกใจทุกท่านมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา แล้วเราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ